สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ดูจะมาแพนเค้กนะคะ และดูส่วนผสมของเรานะคะ จะมีแป้งนะคะ แล้วก็นมแล้วก็ไข่นะคะ ทำกันเลยนะคะ แป้งไข่ แล้วหนูจะเทใส่นี่นะคะ ค่อยๆดูโอเคค่ะ แล้วถ้าใส่ไข่เสร็จนะคะเราก็ต้องคนด้วยนะ ค่ะ ไข่ด้วยค่ะ แล้วเราจะเทใส่นี่นะคะ ค่อยๆเลย ค่อยๆไปค่ะเทนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากันนะคะ นี่ต้องคนแบบนี้ค่อยๆเททาไปลงไปนะคะ ไปทอดกันเลยค่ะ ทอดกันเลยค่ะ แม่ต้องตัก วันนี้นะคะเราทาเนยก่อนเนาะ ไทย ไทย ไปกินกันเลยค่ะ